อง เออลุกลุกวางลุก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  ยืนนี่ นะ เออเหยียบขาเหยียบขาให้แม่เอา เหยียบขาเหยียบขาดีๆสิลูกเออ เออ ดิใช้ได้มั้งดิ เออ เป็นหนุ่มแล้วใช้ไม่ได้เว้ย หืม โอ้ ทำไมอ่ะ ยืนดีๆเออนะปวดขา ยืนแน่ๆโอ้ยหมอนหล่น เออเดี๋ยวแม่ซื้อหัวอาหารมาให้ ซื้อหัวอาหารมาให้เนาะ ดูหน้าดินี่ รูปหล่อไหม หล่อไหมเออยืนดีๆ ปวดขา เดี๋ยวค่อยแต่งหล่อก็ได้หรอก แต่งรอแต่งรอ ขันที่เอ็กเอ็กเอ็กเอ้ย เอ็กเอ็กเอ็กขันที่ลูก